กำลังพลของศัตรูได้เข้าควบคุมเขตอัลฟา
มาให้คอโดนหน่อย
รายงาน ศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายอัลฟา กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายอัลฟา
ขาแหกไป มาโผล่มา โผล่มา โผล่มา
เราได้ควบคุมเขตบราโว
เดี๋ยว ใครมาวะ มา
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
มา มา แขนกูนะ
ราย
เอาละครับ สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ ผมอนิการ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ ผมจะมาเล่นปืน เอ็ม สิบหก เอ สี่ Assault Rifle แล้วผมแต่งปืน ตามในหนังที่ชื่อว่า Lone Survivor นะครับ ซึ่งตัวปืนในหนังก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคทุกคน อย่าให้เสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ มาเดี๋ยวไปจัดการภาคสนาม เอาดวงไปหนึ่ง
สูญเสียเป้าหมายเอโค ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี รายงานกำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายบราโว
หมอร่วง
Smoke barrage ready.
เฮ้ยเก็บไปสามตัวได้เหรอ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลี
หมดแล้วนี่ โหดอย่างนะปืนนี้
กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมายอัลฟา
โอ้ยเฮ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 ้ย หลังเป็นไงวะ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
เดี๋ยวเราไปดูในเมืองกันบ้างดีกว่า
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
อ่ะเขาอยู่ไหนแล้ว
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายอัลฟา รายงานศัตรูได้เข้ายึดเขตชาลี รายงาน
ก็ว่าใครวะ
ศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายชาลี เราได้ควบคุมเขตอัลฟา ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลบได้ โอ้โห หลังเล่น อ๋อแฮกคอมา โอเค
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายบราโว
ไม่นะจุดเอเราโดนแล้ว
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมายเอโค เริ่มต้นได้สวยทำดีต่อไป ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า เราเคลียร์เป้าหมายชาลีสำเร็จไปกันต่อ
เดี๋ยวใครไปโดนดิ
กำลังพลของศัตรูได้เข้าควบคุมเขตอัลฟา
มาแฮกคอโดนหน่อย
รายงาน ศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายอัลฟา กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายอัลฟา
ขาแหกไป
เรากำลังตามหลัง
หมอลงละโอเค
ศัตรูบรรลุเป้าหมายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเคลียร์เป้าหมายเดลต้าสำเร็จไปกันต่อ
เฮ้ยรถถังเราใช่ไหมโอเค
กำลังพลของศัตรูได้เข้าควบคุมเขตชาลี กำลังพลของศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมาย
ออกจากรถไม่ทัน ไม่นะ
ศัตรูได้เข้าควบคุมเขตบราโว
ไม่ได้ขับรถถังดิ <laughs> ส่วนใหญ่เราโดนยึดหมดแล้วอะ
เราได้ยึดเขตเดลต้า กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายเดลต้า ใช้งาน smoke screen แล้ว
ไปจุดเราไม่ค่อยมีเลยห้าพันละห้ามทำแต้ม หืม เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังพลของศัตรูได้เข้าควบคุมเขตอัลฟา
กำลังดูแต้มอยู่ดีๆโดนยิงเฉย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟาเราเคลียร์เป้าหมายบราโวสำเร็จไปกันต่อ
เมื่อกี้เรายึดเดลต้าได้ใช่ปะ
กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมายอัลฟา
เกิดกับเพื่อนแล้วกัน มาเราอยู่ไหนเอ่ย
เราได้ยึดเขตบราโว
โถยไม่ตาย
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้า
ไม่ต้องชูนะหมอ
เราเคลียร์เป้าหมายชาลีสำเร็จไปกันต่อ
มาไงวะลูน่า ตรงนั้นไม่มีจุดเกิดด้วยนะ จุดที่เราโดนอะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้า
เราโดนแล้วอะ
เขตส่วนใหญ่ถูกศัตรูควบคุมตอบโต้ทันที ศัตรูได้ทำการเข้ายึดเป้าหมายชาลี
ไม่นะนี่เรากำลังแพ้อย่างนั้นหรอ
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายชาลี ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า
เดี๋ยวผมจะลองไปยึด Echo ดูนะแล้วก็วาง
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโว
อ่าไม่ได้อีก ผมว่าจะวางจุดเกิดใหญ่หน่อย มันเล็งมามันเล็งมา
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายชาลี ศัตรูได้เข้าควบคุมเขตเดลต้า ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า เราเคลียร์เป้าหมายอัลฟาสำเร็จไปกันต่อ เราได้ยึดเขตอัลฟา กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
ผมยิงโดนนะ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
มาโผล่มา โผล่มา โผล่มา
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมายเอโค ศัตรูที่เป้าหมายเดลต้าถูกกำจัดสู้ต่อไป ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
อือหือ คนละโตกันนะฮะเมื่อกี้นี้
เราได้ควบคุมเขตเดลต้า
จะไปเอ็กโคไปไม่ได้จังงั้นอ่ะ
กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายเดลต้า
เอ้ยหมอมาชุบว่าสวย
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะที่เป้าหมายเอโค ศัตรูที่เป้าหมายชาลีถูกกำจัดสู้ต่อไป
มาอีกรอบสิ
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายอัลฟา
มีวิคอนอยู่แถมไหมไม่มี ช่วยยึดจุดหน่อย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า เราได้ยึดเขตเอโค
เฮ้ยอย่าดูถูกนะเฮ้ย
กำลังพลของเราเข้าควบคุมเป้าหมายเอโค
จุดเราโดนยึดไปละ ไม่สิเรายึดไปแล้วดีกว่า <laughs> ต้องพูดอย่างนี้
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า ใช้งาน Smoke Screen แล้ว
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready. Strategic beacon ready to deploy.
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเอโค
มา มา มา
รายงาน
มาสิ
ศัตรูได้เข้ายึดเขตเดลต้ากำลังพลของศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายเดลต้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ <laughs> อุ้ยอุ้ยใครยิง ใครยิง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อ เจอละ
กำลังคนของเรากำลังยึดเป้าหมายอัลฟา
ใครบังวะน่ะ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายบราโว
อือหือ ล้ม มีหมออยู่แถวนี้มะ ไม่มีหมอเลย มีแต่ศัตรู
ศัตรูเป้าหมายอัลฟาถูกกำจัดแล้ว
ชุบหน่อยเพื่อน สวยมาก
เราได้ควบคุมเขตอัลฟา รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเอโค ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี เราได้ควบคุมเขตบราโว
เดี๋ยว ใครมาวะ มา
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเขตชาลี รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเอโค รับทราบ
โอ้ย
Artillery Barrage กำลังมา
เฮ้ย จี สิบแปด วะ สวยงามเลยเพื่อน
ศัตรูที่เป้าหมายเดลต้าถูกกำจัดสู้ต่อไป
ขอบคุณมาก
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
เฮ้ย ได้อยู่นะเพื่อนสวย
เป้าหมาย บราโว กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายเดลต้า
มาได้อะไรมาได้บ้าง
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเขตบราโว ศัตรูได้ทำการเข้ายึดเป้าหมายบราโว
โอ้ย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า
ถอยก่อน
Artillery barrage ready.
ศัตรูในเป้าหมายชาลีถูกกำจัดแล้ว รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด เราได้ควบคุมเขตชาลี กำลังพลของเราได้ยึดเป้าหมายชาลี ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
ยังไม่เห็นเจ้าตัวเลยนะ ตอนนี้ก็เจอละ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
มา มา แขนกูนะ <laughs>
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเขตชาลี
เอาจบแล้ว
ศัตรูพ่ายแพ้แล้ว
เออชนะว่ะ
ทำได้ดีมาก
สวย ผมยิงไปกี่ตัวเนี่ย เล่นยาวมากเลยเมื่อกี้นี้ เชด เราที่หนึ่งวะ เอ้ยยิงไปสิบแปดตัวก็สวยอยู่นะ ปืน เอ็ม สิบหก ทำเป็นเล่นก็ดีอยู่นะ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือทั้งหมดของปืน เอ็ม สิบหก เอ สี่ ในเกม Delta Force นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้ดีกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ สำหรับวันนี้วันกลับต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ